เขาเกิดเป็นกลุ่มเป็นครอบครัว อันนี้บ่ได้จับมาตั้งจุ่มกันไว้เด้อนี่ เขาเกิดจังซี่เลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 เฮ้ย หกดอก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาลุยๆ กันต่อเด้อจ้ะ ยังอยู่ในชุดเก่าสภาพเก่า เพราะว่าหลงใหลในป่า เห็ดเผิ้งหวาน บ่ออกง่ายดอกจากป่าน่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลุยๆ จ้ะ อยู่กับสามสาวคือเก่าจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นบ่นี่ เปิดกล้องมา ดอกน่ะมันน้อยโพด โอ้ย ก็อยากมุดไปเอาอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าเอาคือเก่านั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวไปเอา ไปเอา แล้วก็สิน้อยใจ เอาคือเก่า นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า เอ้ย แต่เขาไปเอายากแท้ โอ้ย ใส่โทรศัพท์สำรองเด้อจ้ะเด้อ ภาพจะสิเป็นแนวใดบ่ฮู้เด้อจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตาฮักแท้ตุปุอยู่ไหม <laughs> นี่ พุ้นแล้วย่างไปพุ้นแล้ว เอานี่ นี่ ได้ใส่เพิ่น นั่น นั่นก็เห็ดตัวนั้น นี่ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง
เก็บ เก็บ
ไปเก็บ เก็บ เก็บ ฝนก็ตกห้ามเฮาแล้ว ไป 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 นี่ เออ นี่ ฝน แม่น ไปเก็บเอาเถอะ นั่น นั่นดอกหนึ่ง
สองดอก สามดอก
บ่ อ้าว ว้าย
ดอกน้อย
เออ ดอกน้อยก็เอา ใส่ดอกน้อยเพิ่นนี่ ดอกน้อยตัวหังเป็นตาฮัก หังแซ่บ นั่นพี่น้อง ไป ไปเก็บมาเด้อ ไป พ่อแม่พี่น้อง เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม นี่นะ เบิ่ง เผื่อมันใส่ได้ เอาไปให้เพื่อนสาว โอ้ย มันใส่บ่ได้แล้ว นี่ เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เจออีกแล้วจ้า นี่ เห็ดกำลังออก เห็นบ่ งาม งามจ้ะ งาม มันต้องสังเกตดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ สังเกตดีๆ จั่งสิพ้อเห็ด ถุงมือไปทางใดล่ะบุนี่ สิได้ขนถุงมือมาใส่ จ้ะ พ้ออยู่ ก็พ้ออยู่เรื่อยๆ อยู่ อ๋อ เพื่อนอัน เพื่อนตาลายพี่น้อง <laughs> เพื่อนตาลาย จ้ะ เห็ดกำลังขึ้น ต้องแนมดีๆ รุ่นนี้กำลังดีเลย เห็นบ่ เนี่ย รุ่นเนี้ยกำลังดี นี่ดอกหนึ่งๆ น้อยๆ เพิ่น เนี่ย ฮอยเพิ่นมาตัดไป เห็นบ่ ฮอยเพิ่นตัด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แฟมิลี่ แฟมิลี่ เขาเกิดเป็นกลุ่มเป็นครอบครัว อันนี้บ่ได้จับมาตั้งจุ่มกันไว้เด้นี่ เขาเกิดจังซี่เลย พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 เฮ้ย หกดอก แม่นบ่ สาม โอ้ ห้าดอก หนึ่งดอก สองดอก <laughs> สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ฟินคักพี่น้องเอ้ย เนาะ เบิ่งติล่ะ เฮ้ย ห้าดอกตั้งเรียงกัน เบิ่ง เนี่ย ครอบครัวหนึ่งพอดี ดอกกำลังกิน ดอกแบบ บ่ ดอกกำลังกินเลย แม่นหยังนี่พี่น้อง หึ หมวกเราคือจังดีๆ อยู่ สงสัยฮอยกวาง โอ้ย ขามันเอาบ่ได้แล้ว แต่ว่านี่ ตัวนี้ อุ้ย เสียดายเนาะ พุ้นนะ เฮ้ย ตัวนี้ขาเรายังเอาได้อยู่ เดี๋ยวเอาไปตัดเอาขา สงสัยดอกของหัวตัวนั้นล่ะ เนาะ ขาของดอกตัว ดอกหัวนั่น ฝนตกห้ำลูกเต้าอีกแล้ว ตกห้ำมาดามอีกแล้ว นี่จ้ะ ได้หลายดอกแล้ว ยายจอยนี่มิดจิลี อยู่ข้างๆ เพิ่นนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเอาดอกใหญ่ เฮาก็มาเอาดอกนี่ <laughs> เฮามาเอาอ่อนๆ เหรอ พี่อีก บริเวณใกล้เคียงกัน เห็นแล้ว เห็นแล้ว เริ่มเห็นดอกเห็ดแล้ว ตัวนั้นเหลือแต่หัว เหลือแต่ขา นี่จ้ะ นี่อีกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง <laughs> ขาเขาแม่เนาะ อุ้ย สุดยอดอีหลี มักแฮง มักแน่นี่ แข็งแข็งนี่ แข็งสุดยอดขาเรา นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จิ้มเอา นี่แหมมันฮอยอีหยัง ฮอยอีหยัง โอ้ เพิ่นตัด เพิ่นบ่เอา เป็นหยังเพิ่นคือบ่เอา ตัวนี้ลาวคืออยู่จั่งซั้น จ้ะ โอ้ย ฮอยเพิ่นตัดขาขาวจูนพูนอยู่ เดี๋ยวค่อยเฮาไปตัดขากัน นี่ รุ่นนี้นี่สุดยอดเลยเนาะพี่น้องจ๋า นี่ผลโผล่มาจังซี่นี่ เฮ้ย สุดยอด ฟิน ขาขาวจั๊วะเนาะพี่น้องเนาะ ขานี่สิใส่ได้บ่ ได้อยู่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ มันเปื้อนขี้ฝุ่นมันติด เฮาก็เลยเอาอันตั้งไว้ข้างกกไม้ เพื่อกระเลิงกระรอกเพิ่นอยากกินขนม แดดมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เออ แดดมาจังซี่แน่พอไคเนาะ เพราะว่ากล้องโทรศัพท์ตัวนี้มันเป็นโทรศัพท์สำรอง โทรศัพท์แพทตัวนั้นแบตเบิดจ้ะ มันสายบ่ค่อยได้เด้อพี่น้อง วินหัวก็อย่าว่ากัน นี่อีกจ้ะ ตะปุตะมิ ตะมุตะมิเนาะ ตาฮักคัก รุ่นนี้แซ่บ นี่จ้ะ ถากเอา ถากเอาก่อนพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดกำลังออกรุ่นนี้ แดดนะก็หุบนะก็เปิดนะจ๊ะ นี่จ้ะ เจออีกแล้ว เห็ดกะต่านี่มีแต่ดอกละอ่อนละอ่อน ตะมุตะมิเลยนะ เนี่ย เห็นบ่จ๊ะ นี่จ้ะ เก็บคราวเดียวได้หลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยวสิตัดขาอีกจักหน่อย อ้าว เมื่อกี้นี่แดดหุบ นี่แดดออกอีกแล้ว นี่จ้ะ พุ้นนะพี่น้อง สุดฟินเนาะ นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ไปกุญแจรถเฮาก็อยู่ในลาวได้บัด ดอกน้อยๆ ฉันก็แนมเห็นเธอนะ เธออย่าคิดว่าจะรอดฉันไปนะ อุ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ พู้นนะ จะแม่นลาวงามคัก บริเวณใกล้เคียงกัน เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่ สุดยอดเนาะ ดอกรุ่นนี้นะ มันกำลังกิน มันกำลังแซ่บเลยแหละ เนี่ย พ่อพี่น้องเอ้ย คุณเอ็นจอยจักหายไปทางใด หาพี่จอยบ่พ้อ เอิ้นหากันจะได้กับบ่ขาน จ้ะ โอ้โห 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 พู้น ขาลาว เหง้าลาวน่ะจะแม่นคัก ปาด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกนี่ โอ้ย มันใส่ได้บ่ล่ะหึ มันเฒ่าแล้วตัวนี้ โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะ ลาวคือมาขึ้นจั่งซี้ หึ <laughs> เบิ่งเพิ่นขึ้น ท่าเพิ่นขึ้น อันนี้ล่ะ ใส่ได้บ่นี่ เอิ้นหาพี่จอยกันสนั่นหวั่นไหว จักลาวไปอยู่หม่องใดของลาว เดี๋ยว ได้ยินเสียงนางอยู่ แต่ว่าบ่อยากขานตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันเข้ากล้องเนาะพี่น้อง จ้ะ เก็บเห็ดแล้วก่อนค่อยสิปิดกล้องขาน พี่น้อง เบิ่งขาลาว นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดที่เก็บมา เดี๋ยวตัดขาเห็ดแล้วก็สิพาหาต่อเด้ บ่แม่นว่าสิพอส่ำนี้ พานั่งตัดขาเห็ดก่อน เพราะว่า ตัดไปนำ เก็บไปนำเนาะ เก็บมาพอสมควรแล้ว เราก็มาตัดขากัน จ้ะ เห็นนำบ่ล่ะ กล้องจักเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง มันแพทย์ก็บ่ถนัดคือกัน กล้องมันอัน อดสมอดสาเบิ่งเอาเด้อ เพราะว่ามันเป็นกล้องเอ็กซ์ตร้าจ้ะ กล้องตัวนั้นแบตเบิด เก็บแบตไว้ก่อน เพื่อได้โทร แต่ดอกงามๆ เนาะ อย่าไปไกลเด้อเธอ บอกเพื่อนสาว ให้หาอยู่แถวนี้ อย่าไปไกล เดี๋ยวย่างไปพร้อมกัน สิได้ไปนำหายายจอยอยู่ ไปมิดจรัดผู้เดียวแหม โทรติดบ่ เอ้า ติ แม่ค้าขนม เบิ่ง ขาหลุดเบิด หัวหลุด <laughs> มาดาม เฮ็ดงามๆ เฮ็ดหัวหลุดเบิดพุ้นน่ะ เก็บแล้วก็มาตัดขาฟินๆ เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ได้หลายเติบอยู่เด้อ บ่แม่นว่าบ่ได้หลาย มันดอกน้อยซื่อๆ โอ้ย ดอกใหญ่เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว ฮอยเขาเจ้าเก็บ ซ้ำยัง ดอกใหญ่ดอกน้อยก็ฟินคือเก่าหั่นล่ะ เก็บสู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋าเนาะ อลังการงานสร้าง เพื่อนะ เสียงบังออนเพื่อนสาวเว้าแวดๆ อยู่ นางก็เว้าอยู่แถวนี้ไคอยู่ เดี๋ยว นางบ่กล้าไปไกลพี่น้อง นางย้าน นางเอิ้นแพทลั่นป่าอยู่ แพทก็เอิ้นนางลั่นป่าอยู่ แม่นหยังเธอ โทรติดอยู่แต่ลาวบ่รับแม่นบ่ กะอย่าลาวกันนะ สงสัยลาวก็สิฮู้จำทางได้อยู่ดอก ซ่างเพิ่น ลาวก็สิจำได้อยู่ดอก ลาวก็มาหลายรอบแล้ว แต่ว่าย้านลาวไปเลิก เป็นป่ากว้างป่าใหญ่พี่น้อง นี่ โอ้ ดอกนี่ มาดามลองงัดเอา ว้าย ขอตัดหลายๆ เด้อพี่น้อง มันถืกหยังฮู้บ่ ถืกโตทากจ้ะ โตทากลาวนอนสิงกินอยู่ในหั้นเลย ตัดออกหลายๆ เลย เดี๋ยวลาวก็โทรกลับมาดอกบังออน แสดงว่าลาวจำทางได้ก็ลาวสิบ่อันนี้ ถ้าลาวจำทางบ่ได้ลาวโทรหาหมู่เฮาแล้ว นางหาเห็ดใจเย็นตั๊วล่ะ นางค่อยหาไป ถามยามใดก็พ้ออยู่ พ้ออยู่ นางว่า เลิศอยู่ ก็สิเอาใส่กล้องจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าถ้าหันหน้าใส่มันแนมบ่เห็นเด้ มันย้อนแสงจ้ะ ต้องใส่จั่งซี้ พ่อแม่พี่น้องค่อยสิเห็นนำ โอ้ ฮะ ตัดไปนำ นั่งเว้ากับเพื่อนสาวไปนำพี่น้อง คือกันเบิดยังว่าก็เฮาสิว่าย้านหลง แนมไปหม่องใดก็คือกันเบิดเลย จักสิไปส้นใด อุ้ย ดอกนี้งามคักพี่น้อง สุดยอด สุดยอดความงาม ต้นนี้หัวเพิ่นหลุด แพทก็ไปจิ้มเอาขาเพิ่น นี่คือกัน หัวลาวหลุดไปทางใดบุ แพทจิ้มเอาแต่ขาลาว ขาลาวมันแกงแซ่บ ไปทางใดล่ะเพื่อนเฮาบัดนี้ เฮาหาย้อนกลับไปนี่บ่ ไปเลิกเรื่อย มันทางสิเลิกไปเรื่อยได๋ จ้ะ ดอกนี่แหม ถ้าขาตันๆ จั่งซี้มันตัดง่ายเด้อพี่น้อง ขูดเอาก็ได้ สุดยอด สองดอกสุดท้ายจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อ เบิ่งเห็ดของเฮา เห็ดคลิปนี้ก็สุดยอดอยู่เด้อเนาะ สุดยอดจ้ะ สุดยอด มีแต่ดอกสุดยอดคือกันเนี่ยเนาะ นี่ สุดยอดอยู่เด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ที่มีให้ MADAM HED mushroom แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดจ้ะ คุณผู้ลางคน นี่เอ้ย ไปเฮาลุยต่อเพื่อนสาว